Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม MICKEY MAN นะครับ วันนี้นะครับก็ มาอยู่กันนะครับกับ อีเวนต์บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราโดนล่อ ด้วย A บวกนะครับ เราโดนล่อด้วย A บวกมาแล้ว 1 อันนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ A บวกทั้งหมด 10 อันนะครับ เราก็เลยคิดว่า เราต้องหานะครับ เพราะว่า จี้นี้นะครับ เหมาะกับ ตัวละครนะครับ ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ ก็ ตัวละครสายธนูนะครับ ชื่อ อาร์เทมิสนะครับ ใคร ไม่รู้จักนะครับอาร์เทมิสก็ลองไป หานะครับ ลองไปหาได้นะครับ ไปลองหาดูได้ ตอนนี้นะครับ เรามีเพชรอยู่ 12,000 นะครับเราขอจัดเซตก่อน เราจะใช้เป็น Evo จันเจ้านะครับ ในการสุ่ม ทั้งหมดนะครับ 2,000 นิดแล้ว A บวกยังไม่มาเลยนะครับ เราอาจจะ เปลี่ยนภาษานะครับ เราอาจจะไม่ตามก็ได้นะครับ เราอย่ารอช้าเลยครับ เรามาลองเรามาดูอัตราสุ่มนะครับกดผิดนะครับ เรามาดูอัตราสุ่มนะครับ อัตราสุ่มที่จะออก A บวกครับ คือ 1.4 นะครับ 1.4% นะครับ A 2.9 นะครับ แต่ A ออกง่ายมากครับ เราจะโฟกัสแค่ A บวกนะครับ เราไปเคลียร์จี้ก่อนแล้วกัน จี้เครื่องรางนะครับ ไม่มีอีเวนต์รวมนะครับ อีเวนต์รวมเดี๋ยวนี้จี้เครื่องรางไม่มีทำมา เราขายนะครับ เรามีแต่ GS นะครับ S แต่ก็ไม่ใช่ S ที่ใช้งานได้นะครับ เป็น S ที่ใช้งานไม่ได้เลย เริ่มกันกับ 50 แรกนะครับ ตอนนี้ตัวเกมนะครับ เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบแปด นะครับ โอ้โห นี่นะครับ 2.9 นะครับ ตัดต่อไปเลย 50 นะครับ โดนไปแล้วนะครับA บวก2ชิ้นนะครับ เหมือนกันเป๊ะต่อไป 50 ครับA ออกมานะครับ มีแต่ A โอ้โห ไม่มีแสง ไม่มีแสงข้ามนะครับ โอ้โห GM ครับ โอ้โห A ออกมาอีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าอีเวนต์นี้เกมจะไม่อวยนะ แสงมา2นะครับ แต่ได้ A นะครับ ถ้าไม่มีแสงเราขอข้ามเลยนะครับ ก็ อีเวนต์นี้น่าจะจุกๆนะครับ มา ครับโอ้โหเต็มนะครับ ถึงโอกาสนะครับได้โอกาสก็ขอเป็นภาษาหน่อยละกันนะครับ ครับก็เอาเป็น English นะครับ เอาละนะครับอันนี้นะครับก็ กลับมานะครับจากการเปลี่ยนภาษานะครับ อันนี้นะครับเราอยู่กันที่ภาษาปากีสนะครับภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ เราจะดูกันว่าเอ้ยเราเปลี่ยนภาษามาแล้วเนี่ยมันจะ ช่วยอะไรได้ไหมครับอันนี้พูดตรงๆนะครับว่ามัน ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะครับมันเหมือนกับ สบายใจนะครับของตัวผู้เล่นเองนะครับ โอ้โห A นะครับก็ตามมาล็อกหลอดโอ้โห2อันติดพี่นะพี่ครับ พี่ครับ ผมมี A9 อันแล้วพี่ผมต้องการ A15 มี A9 นะครับ A บวกมี1อย่ารอช้าเลยดีกว่าครับ จัดอีก50ครับ โอ้โหแสงมา2อะไรก็ไม่รู้ แสงมา รัวเลยนะครับมา โอ้โห ครับขายไป นะครับ ที่ทำอีเวนต์นี้นะเพราะว่ารหัสนะครับ รหัสนี้นะครับไม่มีบัตรเชิญเลยนะครับอ่ะ2ทีละ เอาไปสิ B หมดมา3อันได้มา1อันนะครับขออ่านหน้าจอขอแคปหน้าจอหน่อยละกันนะครับ เพื่อเดี๋ยวผมจะไม่มีปกคลิปนะครับ ฮ่าเหนื่อยนะครับ เราไปอันนี้คือการแบบออกมาล้างดวงนิดนึงนะครับ ปะอีกสักที จุกๆนะครับ จุกไปดิ ฮ่า มีรายการเอนะครับมา โอ้โห ต้องเปลี่ยนตัวละ ต้องเอาตัวคาร์ดแบบ นี่ละอ่ะ หลอกนะครับหลอกอันนี้คือหลอกแล้วหลอกอีกนะครับ ความสบายใจนะไม่มีอะไรเลย นะโอ้โหนี่ครับดู นี่คือหลอกนะครับ ฮ่า ลองดูคะแนนนะครับขอ A บวกแถมมาสักอันได้ไหม ไม่เอา A ละ อันนี้เราหมดไปเกือบจะ 2,000 แล้วนะครับเรา ได้ A บวกอันเดียวนะครับ ไม่ได้อะไรหรอกนะครับแต่เราได้ A บวกอันเดียว GM ก็เกินไปนะครับบางทีก็เกินไป จัดมาA บวกออกดีนะครับ แต่ไม่ใช่ A บวกที่อยากได้นะครับ มันเน็ตจะดีเลย์นะครับเนี่ย เอาดิ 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 ไม่ได้เลยนะครับ นี่คือไม่ได้จริงๆอ่ะ black card นะครับผมแบบ black ดีมาก นะเพราะมีแต่ black card นะครับ <sighs> ขายไป เหมือนเอาเพชรนะครับไปสุ่ม ใช่ไหมครับ เอาเพชรไปสุ่มจี้เครื่องรางครับแล้วก็จี้เครื่องรางไปขายแลกเงิน ไปสิ มา หรือว่าผมจะเอาแค่ หมดคำสิวาว อีกทิ้ง อีก4ครั้งนะครับ ถ้าแตะหมื่นเมื่อไหร่นี้ผมจะเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทยนะครับ อาจจะดูน่ารำคาญครับแต่มัน อ่ะ ดูนะครับดูเองแล้วกัน หมดคำสิวาว นะครับ เราลองกลับไปเป็นภาษาไทยเหมือนเดิม โอ้ยผิดอันนะครับ อันนี้ก็มาเป็นไทยนะครับ ใครที่ จะล่านะครับอีเวนต์นี้ก็ เต็มที่ครับขอให้โชคดีนะครับ โชคดีโชคดีก็ผมก็พอนะครับ หมดไปแล้วนะครับ หมดไปตั้งแต่ตอนที่สุ่มให้ทุกคนดูนะครับ ตอนที่สุ่มให้ทุกคนดูรอบแรกก็ สุ่มตอนรีวิวอีเวนต์นะครับก็โดนไปประมาณ700 600นะครับก็ไม่ออกนะครับ นี่ก็ไม่ออกนะครับ เพชรมีเป็นร้อยนะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะครับ ผมต้องเอาอยัางไงผมถึงจะได้เนี่ยพี่ อ่ะฮะมาอีกหนึ่งอันนะครับ มันจะปลอบใจคนจนอะไรอย่างนี้ ก็ ตอนนี้เรามี A บวก3อันนะครับกับ เพชรที่ใช้ไปประมาณ มาแล้วโอ้โห หมดคำจะพูดตกใจเลย อีกอันนึงได้ไหมอีกอันนึงได้ไหมแถมมาอีกสักอันนึง แถมมาอีกสักอันนึงสิ ขอสักอันนะครับเจมส์ครับผมจะพูดดีๆแล้วครับ โห ใจเต้นเลยนะครับนี่ไม่ค่อยจะได้ของแถมนะ โอ้โห แล้วก็เงียบเลยนะครับไม่เอาสิ โอ้โห มาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ราคาอีกเท่าไหร่ไม่รู้เราขอสุ่มไปก่อนนะครับเหมือนกำลังจะไหล มา มา มาสิ มาสิโหหมดน้ำมืดเลย มา A บวก2อันนะครับแต่ได้ A ไข่ BC ทิ้งไป ครับ ได้ A อีกแล้ว โอ้โห A บวก เราต้องการ A บวก พอแล้ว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 หยุดหยุดหยุดอย่าไหลนะครับจำไว้นะครับว่า ถ้าเราทำอีเวนต์อย่าไหลนะครับแลกมาหนึ่งก่อน เราครึ่งทางแล้วนะครับ เราครึ่งทางแล้ว เราต้องการ A บวกอีกแค่5อันนะครับ A บวก5อันเท่านั้นพี่ โอ้โห B ล้วน หมดคำจะพูด B ล้วน นะครับ ขาย ต่อมา เอาให้หมดเลยเนี่ยเอาสิ A บวกมาอีกหนึ่ง 4อันนะครับ โอ้โหไม่มีเลย มาไม่มีเลย โอ้โหไม่มีแสง ไม่ได้ละไม่ได้การละ อย่าแลกผิดเชียวละ อันนี้เราได้ Party Armor นะครับแต่เราไม่เอา เอาจี้ใหม่มาเราก็ต้องเอาจี้ใหม่สิวะ หมดปิดโดนไปดี คะแนน lucky เต็มนะครับ แถม lucky มาอีกสักอันนึง แสงมาใจให้วาบ ใจให้วาบโอ้โหเน่อเลย ไม่มีอะไรมาเลย นะครับ มาดิ มาดิ มาดิโอ้โหไม่มีเลยถ้าไม่มีแสงนี้ครับจะกดข้ามเลยนะครับ อีกสักอันได้ไหม อีกสักอันได้ไหม เหลือ 8,000 แล้วเนี่ยโอ้โห ต่อเนื่องไปเลยอ่ะมาแล้ว A มาแล้วครับที่บอกว่ามาแล้วคือ A มาแล้ว อีกที มาดิ มาดินี่ไงมาดิเลฟเป็นซีมาดิมาดิแบ็กการ์ดมาดิ นะครับ อีกที มาดิโอ้โห โอ้โหพอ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 หยุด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  แล้วแก้เคล็ดนิดนึงแก้เคล็ดนิดนึง เอาอันนี้เอาอะไรมาใช้ดิอ่ะตัวนี้ก็ได้ ไม่ต้อง เราต้องการ A บวกบอกกันเลยว่าพี่ครับผมต้องการ A บวกครับ ครั้งแรกมา โอ้โห S มาเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ได้อวยหรอก เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย อยากสุ่มต่อเหมือนกันแหละแต่ เราต้องการอีก2อัน2อันนะจ๊ะ2อัน A บวก2อันไป นะครับ มาดิ มาดิโอ้โห A บวกออกดีมากนะครับยอมเลยจริงๆว่าA บวกออกดีนะครับ แต่ปัญหาก็คือ มันไม่ใช่ที่เราต้องการ เราขาย A พอเราขาย A พอ เพื่อเราเอา A บวกไปอัพนะครับเราคิดถึงว่าโอ้ยเราได้แล้ว2อัน มาดิ เหลือ 8,000 ได้ไหมมาดิ มาดิอีกอันหนึ่งเราจะไปเปิดแต้มโอ้โห แบ็คการ์ดมาดิน้ำหอมเนี่ย เสน่ห์เรียก A บวก โอ้โห A น่าจะ โอ้ รู้สึกเหมือนไม่มีแรงเปิดเลยครับ แถมให้ได้ไหมแถมให้ได้ไหม แถมให้ได้ไหมโอ้โห แถมมาดิโอ้โหแถมจริง แถมอีกอันดิแถมอีกอันดิจะได้ปิดเว้นเลย แถมอีกอันดิ โอ้โหแถมอีกอันสินะครับ แถมอีกอันดินะครับใครที่ ดูตอนนี้นะครับใครที่ดูผมสุ่มก็ ฝากติดตามน้ำช่อง MICKEY MAN ไปด้วยนะครับ อีกอันเดียวมาทีเดียวจบเลยจะได้เหลือ 8,000 ถ้วนๆขอลุ้นหน่อยแล้วกันโอ้โห มาแล้วโอ้อะไรก็ไม่รู้ แถมละแถมเยอะแล้วพี่เริ่มแถมเยอะละ A บวกอันเดียว นะครับ A บวกอันเดียว พูดตรงๆเลยว่า ลูกอมดาวไหมไม่เอาไม่เอาลูกอมดาวเพื่อลูกอมดาวมานะเพื่ออีเวนต์ลูกอมดาวมาเสียดายของ ขายจี้ดีกว่า แล้วขายแค่ A พอ เปลี่ยนตัวดีกว่า เอาไม่เอาอุ่นวายทีเดียวเลย แสง โอ้แสงไม่มี แสง มาแล้ว แสงทิ้ง ผมยอมแล้ว ผมยอมแล้วผมเปลี่ยนตัวก็ได้ นี่ดีกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำให้เราโดนล่อซื้อนะครับถ้าไม่มีตัวนี้เราจะ ไม่มาทำคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปิดอีเวนต์ด้วยตัวนี้เลย ปิดไปดิ ลักกี้มา ลักกี้มีแสงมา ลักกี้ตาประทับอะ ตาประทับอยู่ไหน โอ้โห ครั้งที่หนึ่งครับ มาเลยโอ้โห S ไม่เอาเอา A บวกโอ้โห B ล้วน โอ้โห A มานั่ง มาดิ ซ้ายขวามาข้างๆกันเลย มาดิ นี่ตอนนี้ผมโดนไป 5,000 นะครับ ใครบอกว่าไม่ถึงนะผมเถียงคอขาดเลย โอ้เนี่ยแล้วก็ยังไม่แถมด้วย 5,000 แบบไม่แถมอะไรเลย มีอะไรไหมมีอะไรรับแล้วเพื่อแบบได้จบเลยไหม สุ่มปะ ทำให้คุณผู้ชมดูขนาดนี้แล้ว มาดิเอาให้หมดไปเลยเนี่ย เราขายหมดอะเราก็สุ่มยาวๆแล้ว มาเลยแสง ขอแสงหน่อย อยากจะเปิดเพลงพี่ตูนแสงสุดท้ายหรืออะไรอย่างนี้ นะครับ นี่แหละแสงสุดท้ายของจริงนะครับ แสงสุดท้าย ล็อกเกิน เปลี่ยนภาษาเถอะถ้าจะล็อกขนาดนี้ เอาละครับนี่นะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเราต้องการ A บวก อันเดียวนะครับจะพูดเยอะซุ่มเลย โอ้โหแสงก็ไม่มีนะครับ โอ้โห มาแล้วโอ้โห แต่ 6,000 กว่าแล้วครับ แต่ 6,000 กว่าแล้วครับ แต่ 6,000 กว่าแล้วนะครับ 6,900 นะครับ เอาสิมา มาดิโอ้โห ตัวโอ้โห โอ้ใครก็พิมพ์อะไรแท้ทักแชทอะไร หมดกันนะครับ แล้วอย่าไปหย่อง ปิดการแจ้งเตือนไปเลยนะครับ มาดิมาดิ เรียบร้อยครับปิดอีเวนต์นะครับเรียบร้อย อีเวนต์นี้ สุดท้ายเราก็ปิดนะครับ จัดไปดิ ถูกอันมาเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไปดูอันมาเนี่ย ไปดูก่อนไปดูก่อน ไปดูพี่จี้ก่อน เอาพี่อีกไปดูพี่จี้ก่อน อ่ะถูกนะครับอัปเกรดเลย อัปเกรดเลย อัปเกรดเลย อัปเกรดเลยบวก7เลยโหจี้เยอะแยะ เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับช่อง MICKEY MAN ของเราด้วยนะครับ เราก็รีวิวนะครับแล้วก็แทบจะปิดอีเวนต์นะครับที่เราปิดได้นะครับตัวเราซื้อเราปิดหมดอะ ปิดหุ่นดับต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่อง MICKEY MAN ของเราด้วยครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับกับอีเวนต์หน้านะครับขอบคุณมากครับ